สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริงมาเล่าให้ฟังกัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองห้าสี่เก้า ที่อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งตอนนั้นได้เกิดเหตุการณ์โคลนถล่มครั้งใหญ่ คืนนั้นพ่อของผมซึ่งเป็นช่างทำเสาไฟ เพิ่งกลับจากการซ่อมเสาไฟในพื้นที่ประสบภัย ทุกคนในบ้านเข้านอนตามปกติ จนกระทั่งตอนตีสามแม่ของผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนผู้หญิงกำลังร้องไห้ อยู่แถวๆหน้าบ้าน ด้วยความสงสัย แม่จึงลองเปิดหน้าต่างออกไปดู สิ่งที่เห็นทำให้แม่ขนลุก เป็นภาพของผู้หญิงในชุดคลุมท้องสีขาว นั่งก้มหน้าร้องไห้ อยู่ตรงหน้าบ้านของพวกเรา แม่รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะใครจะมานั่งร้องไห้ หน้าบ้านคนอื่นตอนตีสาม แม่รีบปลุกพ่อให้ลงไปเอาพระที่อยู่ชั้นล่างขึ้นมาให้ห้อยคอ หลังจากนั้นไม่นาน แม่ก็ได้ยินเสียงประหลาดอีกครั้ง คราวนี้เหมือนเสียงคนกำลังขูดผนังบ้าน ด้วยความกังวล แม่จึงเปิดหน้าต่างออกไปดูอีกครั้ง สิ่งที่เห็นทำให้แม่แทบช็อก ผู้หญิงคนเดิมไม่ได้อยู่ที่หน้าบ้านอีกแล้ว แต่กำลังไต่ผนังบ้านขึ้นมาชั้นสอง แม่ตกใจมาก พยายามเรียกพ่อ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ในที่สุดแม่จึงกำสร้อยพระที่ห้อยคอไว้แน่น แล้วเริ่มสวดมนต์ ทันใดนั้นร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายวับไป พอรุ่งเช้า แม่รีบพาพ่อไปหาพระที่วัด ท่านบอกว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นตามพ่อมาจากที่ทำงาน และตอนนี้ก็มาด้วย เธอต้องการจะบอกว่าศพของเธอยังติดอยู่ใต้โคลนตรงที่พ่อไปซ่อมเสาไฟ พ่อจึงรีบติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ไปค้นหาในจุดดังกล่าว และสิ่งที่พบคือไม่ใช่แค่ศพเดียว แต่ยังมีผู้เสียชีวิตอีกหลายรายที่ถูกฝังใต้โคลนนั้น เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์ให้เราเห็นว่าบางครั้งเหตุการณ์ธรรมชาติที่รุนแรงอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตที่ยังไม่ได้รับการค้นพบ และเป็นภารกิจของเราทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแล และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึง ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวน่าขนลุก เรื่องต่อไป สวัสดีครับ